สวัสดีครับ วันนี้ก็เปิดดูในโซเชียลแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์นะตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับนะเขาบอกว่านะครับนะเขาไม่เลือกส้มแน่นอน และเขาก็จะรณรงค์นะครับ ว่าให้ประชาชนไม่ต้องเลือกพรรคส้มในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับ ผมเองอ่านแล้วผมก็ ก็อดขำไม่ได้นะครับนะจริงๆก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีปัญหานะครับ คุณจะไม่เลือกอะไรมันเป็นเรื่องสิทธิการเลือกเลือกเลือกตั้งนะครับพรรคการเมืองเนี่ยคุณจะเลือกพรรคไหนก็ได้นะครับนะไม่เลือกส้มก็ได้นะครับนะเพียงแต่ว่าที่ผมขำก็คือ แกบอกว่าแกจะรณรงค์ไม่ให้เลือกพรรคส้มถูกไหมครับนะแต่แกไม่ได้บอกไงครับว่าแกจะเลือกพรรคไหน คือแกจะไม่ให้เลือกพรรคส้มอย่างเดียวเนี่ยผมก็ขำก็เกิดเกิดเอ๊ะขึ้นมาเอ๊ะแล้วถ้าเขาไม่เลือกพรรคส้มแล้วเนี่ยเขาจะเลือกพรรคไหนวะในสมองผมคิดอย่างนั้นไงก็ในเมื่อหนึ่งนะครับพรรคเพื่อไทยเองนะตอนนี้ก็เนี่ยเพิ่งมีมีข่าวเมื่อตอนเย็นนี่เองนะว่าท่านแพทองธารนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคแล้ว แล้วก็ยังมีสสไหลออกยังไม่หยุดเลยถูกไหมครับ แล้วก็เลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาที่กาญจนบุรีก็แพ้อีกนะครับนะก็เอ๊ะก็จะไปเลือกเพื่อไทยหรือเปล่าว่าก็ยังไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับนะเพราะเขาไม่ได้บอกนะแล้วก็หรือว่าเขาจะไปเลือกภูมิใจไทยนะครับนะก็เอ๊ะภูมิใจไทยตอนนี้ก็ท่าน นายกอนุทินนะครับว่าเป็นตำแหน่งนายกก็จริงนะครับนะแต่ตอนนี้ก็ทั้ง เจอสแกมเมอร์นะก็ยังตอบไม่ได้นะครับนะคดีเก่าๆยังที่เขากระโดงก็ยัง มีปัญหาอยู่นะครับนะแล้วตอนนี้ก็เหมือน ท่านนายกก็เจอหลายๆเรื่องนะครับเนี่ยที่ตอนนี้ก็โดนทัวร์ลงอยู่เหมือนกันนะครับนะโดนทัวร์ลงอยู่อยู่หลายเรื่องเหมือนกัน ก็ ไม่ไม่แน่ใจว่าว่าจะในการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยจะ จะจะมีคะแนนนิยมมากน้อยแค่ไหนนะครับนะพอผมบอกเลยว่าดูก็งงๆอยู่นะส่วนถ้าจะไปเลือกของพรรคกล้าธรรมของท่านร้อยเอกธรรมนัสถูกไหมครับนั้นท่านก็ยังเจอสแกมเมอร์เจอโจทย์หนักๆอยู่นะครับนะเอ๊ะก็หรือว่าเขาจะไปเลือกท่านผู้กองธรรมนัสหรือเปล่านะก็ยังไม่ดูดูก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรนะหรือไม่ก็เขาไม่เลือกส้มไม่เลือกเพื่อไทยไม่เลือกภูมิใจไทยไม่เลือกของผู้กองนั้นเขาจะไปเลือกคุณกันก็ไม่แน่ใจเพราะคุณกันก็คงไม่เล่นการเมืองนะผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะเลือกอะไรนะครับเลยฝากเนี้ยมันอยากจะถามว่าเอ๊ะถ้าคนเราเนี่ยถ้าไม่ในการเลือกตั้งหน้าถ้าเราไม่เลือกพรรคส้มเนี่ยเราจะเลือกพรรคกันไหนเนาะนะครับนะช่วยช่วยบอกหน่อยนะครับนะคนที่ที่ที่คอมเมนต์มาในห้องผมนะว่าไม่เลือกพรรคส้มเนี่ยครับช่วยตอบนิดว่าท่านจะเลือกพรรคไหนนะครับอันนี้ผมเอ๊ะเฉยๆนะครับนะเพราะผมงงนะครับเพราะว่าผมดูแล้วว่ามันพรรคการเมืองที่ทำงานแล้วมีผลงานมากที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นพรรคส้มครับ